เป็นคนยืดผมมาเป็นสิบสิบปีอะค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเอาน้ำยายืดผมอะโปะบนหนังศีรษะเพื่อจะให้ผมเราฟูมากอะเพื่อจะให้ผมเรามันลง
อ่าอ่า อ่าอ่า
เขาก็โปะบนหนังหัวเลยพอหลังจากล้างน้ำยาออกปุ๊บผมตรงนั้นอะก็หลุดลงมาทั้งกระจุกเลยเราก็คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ยาวเอง
อ่า อ่า
แต่หลายปีแล้วก็ไม่ยาวสักทีหนึ่งจนวันหนึ่งมันร่วงไปเยอะจนเรารู้สึกได้แล้วเราก็ถ่ายรูปดู
อ่า อ่า
ก็เลยเห็นว่ามันเป็นเวิ้งแบบค่อนข้างกว้าง
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะก็เลยเข้ามาปรึกษาแต่พอใช้อาทิตย์แรกนี่คือหนังศีรษะลอกกับคันมันหายไปแบบชัดมากนะคะ
อืม
จริงๆแล้วมันค่อนข้างชัดเลย1 เดือนก่อนหน้ามันก็ดีขึ้นเยอะมากแล้วความกว้างของการร่วงมันดีขึ้นมากเราก็ถามน้องแอดมินว่าเมื่อไหร่มันจะเต็ม
ครับ อ่า
น้องก็บอกว่าสัก2 เดือนค่ะดูซิว่าเป็น2
เลย
เดือนอย่างที่น้องเขาบอกไหมก็อยากรู้อีกแล้ว
อ่าอ่าอ่า เออ
พอเสร็จแล้วเอ้าเดือนเดียวหลังที่น้องเขาบอกผมแบบเป็นลูกผมสั้นๆก็เต็มเลยก็
อ่าอ่า
ดีใจ
ครับสวัสดีครับ สองฮาเวล่าครับวันนี้ก็ มาศรีราชา มาขอสัมภาษณ์คุณจ๋านะครับคุณจ๋าก็เป็น ผู้หนึ่งที่มีปัญหาผมร่วงนะครับก็เดี๋ยวให้คุณจ๋าแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะพิมพิสาเอียดเรืองค่ะเป็นลูกค้าของฮาวิล่า
<laughs> ครับก็วันนี้ได้ขอโอกาส คุณจ๋านะฮะมาคุยกันเรื่องปัญหาสุขภาพเส้นผมเนี่ยแหละนะครับก็อยากให้คุณจ๋า เล่านิดนึงว่าตอนแรกที่ติดต่อฮาวิล่ามาเลยเนี่ยเรามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพผมยังไงบ้างครับ
ก็คือ ตอนแรกเนี่ยผม ร่วง
อืม
เป็นหย่อมๆแล้วก็ผมขาดจากการยืดผมเป็นหย่อมบริเวณตรงขวัญอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นตอตอ
ครับ อ่า ครับ
เราก็คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ยาวเอง
อ่า อ่า
แต่หลายปีแล้วก็ไม่ยาวสักทีหนึ่งจนวันหนึ่งมันร่วงไปเยอะจนเรารู้สึกได้แล้วเราก็ถ่ายรูปดู
อ่า อ่า
ก็เลยเห็นว่ามันเป็นเวิ้งแบบค่อนข้างกว้าง
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะก็เลยเข้ามาปรึกษา
ตอนที่ทักเข้ามา ที่ฮาวิล่าครับก็คือว่าบอกว่าปัญหาผมร่วงตรงเนี้ยมันเกิดจากการที่ไป
ยืดผม
ยืดผมเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็โดนน้ำยา
ค่ะแล้วก็ยืดผมมาจริงๆเป็นคนยืดผมมาเป็นสิบสิบปีอะค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเอาน้ำยายืดผมอะโปะบนหนังศีรษะเพื่อจะให้ผมเราฟูมากอะเพื่อจะให้ผมเรามันลง
อ่าอ่า อ่า
เขาก็โปะบนหนังหัวเลย
อ่าเอาน้ำยายืดผมมาโปะ
ค่ะเต็มที่เลย ค่ะ
เออเออครับ
โปะแบบโปะเต็มเลยแล้วก็พอหลังจากล้างน้ำยาออกปุ๊บผมตรงนั้นน่ะก็หลุดลงมาทั้งกระจุกเลย
อ่าอันนี้คือมันหลุดที่นั่นเลยหรือว่ามัน
ค่ะ เป็นที่ หลุดที่ร้านเลยค่ะ
หลุดที่บ้านหลุดที่
ที่ร้านเลยค่ะแต่เพียงแต่เรา
เออ
ก็รู้สึกว่ามันคืออะไรตรงตอตออย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เราก็ไม่รู้อย่างนั้นนะคะ
อ่า คุณจ๋าเล่าว่า เรายืดผมบ่อยใช่ไหมแล้วครั้งก่อนๆเราโดนน้ำยาแบบนี้ไหมฮะ
ก็ครั้งที่ไม่โดนก็ไม่เป็นอะไรค่ะ
ก็คือแสดงว่าน้ำยาเนี่ยแหละห้ามโดนจริงๆน่าจะห้ามโดนหนังศีรษะ
ใช่ค่ะพอไปถามร้านอื่นนะเขาบอกว่ามันต้องเว้นที่โคนผม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าอันนี้ก็เป็นความรู้ใครที่ชอบยืดผมนะฮะแล้วโดนน้ำยาเนาะน่าจะรีบบอกช่างว่าอย่าให้โดนหนังศีรษะก็น่าจะปลอดภัยขึ้นนะครับ
เพราะว่าเป็นผลเสียระยะยาวมากค่ะ
ตอนที่คุณจ๋ารู้ว่าตอนนี้ผมร่วงแล้วตอนแรกยังไม่เห็นว่า
ไม่เห็นใช่ค่ะ มันเป็นอะไร
มันเสียหายแค่ไหนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วผ่านมานานไหมฮะกว่าจะเริ่มรู้ว่า มีไม่มีคนทักเนาะ
ไม่มีคนทักค่ะคือไม่รู้เลยว่ามันใช้ระยะเวลาเท่าไหร่มันถึงขยายวงกว้างขนาดนั้นพอเรารู้จากการที่ว่าพอเราสัมผัสผมอะแล้วในผมมันพอเราสางปุ๊บมันร่วงติดมือมาเยอะ
ไปคิด
แล้วก็พอเราจับปุ๊บทำไมมันรู้สึกว่าชัดเลยว่าทำไมมันบางจัง เราถึงมาเพิ่งถ่ายเอากล้องมาถ่ายรูปดู
ที่คุณจ๋าบอกว่ามันอะไรนะซ้ายขวา ซ้ายขวามันหนาบางไม่เท่ากันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ผมจะยาวไม่เท่ากันสองฝั่งนี้ข้างที่โดนน้ำยายืดข้างที่เสียผมจะยาวได้แค่นี้ แค่นี้เอง นะคะแต่ผมข้างเนี้ย
ยาว
ก็จะยาวออกมาเลย
ถ้าดูจากในรูปก็คือว่า
ค่ะ
บริเวณที่ถูกน้ำยาก็จะอยู่ประมาณขวาขวาเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
บริเวณถุงน้ำยาก็จะผมก็จะเสียไปเลยถึงเสียถึงรากผมเลย ค่ะ
ฮะถ้าไปดูจากในมือถือที่เราคุยกันที่คุณจ๋าทักเข้ามาก็คือประมาณวันที่17พฤษภาเริ่มใช้ประมาณวันที่21พฤษภานะครับวันที่6มิถุนาเนี่ยมีอัปเดตว่าผมร่วงน้อยลงบ้างแล้ว จากเดิมที่ร่วง เท่าไหร่
โอ
50 60
้ ใช่ค่ะ
เนาะ
เกือบร้อยนะบางทีนะคะ
เกือบ 100มันร่วงตอนไหนฮะเยอะๆร่วงทั้งวันร่วงตอนสาย
นับไม่หวั่นไม่ไหว ทั้งวันค่ะนั่งทำถ้านั่งทำงานเนี่ยร่วงเต็มพื้นนะคะ
พอใช้ฮาวิล่าไป1สัปดาห์ที่คุณจ๋าบอกว่าเริ่มร่วงน้อยลงแล้ว
ค่ะ
อะไรคือหมายว่าไอ้ที่พื้นอะไรก็ดูน้อยลง
น้อยลง
สางก็น้อยลง
เพราะว่าน้องแอดมินเขาแนะนำให้ว่าลองดูว่าลองนับนับเลย นับเส้นเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยมันร่วงกี่เส้นมันจะได้เห็นชัดว่ามันลดลงไหม
น้อยน้อยไหม
ค่ะก็ลองนับลงใช้ตอนใช้แรกๆนี่ ตอนเริ่มใช้แรกๆก็ไม่เกิน50หรอกค่ะวันหนึ่งจากเดิมที่แบบเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ว่าก็ยังมีสวิงบ้างเนาะเยอะบ้างน้อยบ้างแต่ก็ดูน้อยลงโดยรวมอันนั้นคือประมาณ1อาทิตย์วันที่17มีอัปเดตมาให้เป็นรีวิวมาให้แหละ1เดือน
ใช่ค่ะ ใช่
เริ่มผมเริ่มขึ้นชัดเจนนะฮะตอนนั้นที่คุณจ๋าอัปเดตรีวิวมาให้บ่อยๆเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เรารู้สึกว่า
อยากรู้เองด้วยเอาจริงๆที่เราลองอ่ะเราก็ไม่คิดว่ามันจะเห็นผล
เออ
เพราะฉะนั้นเราก็อยากเห็นว่ามันเห็นผลไหม
เออเออ
เราก็เลยถ่ายดูเลยว่าแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์มัน
เป็นยังไง
ถ้ามันเห็นผลแล้วมันเป็นยังไงไอเราก็อยากรู้เอง
เออ ครับ
พออยากรู้เราถ่ายไหนๆเราก็ถ่ายแล้วอ่ะเราก็ส่งไปให้ดูด้วย
เราไม่รู้ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับเห็นแล้วก็ดีใจครับเพราะว่าจากเดิมมันก็นะก็ต้องถือว่ามันก็ถือว่าขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดด้วยแล้วก็ในระยะเวลาไม่นานด้วยเดือนเดียว
ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงคุณจ๋าใช้ชุดแรกมีแชมพูครีมนวดแล้วก็ โทนิก
โทนิกใช่
นะฮะที่มีเขียนว่าใช้ครีมนวดแล้วชอบ
ใช่ค่ะ
คุณจ๋ามีบอกว่าทำไมไม่เน้นขายครีมนวด
คือที่จริงอ่ะก็ดีทั้ง3อย่างนั่นแหละค่ะ
อืม
แต่เราไม่ได้คาดหวังกับครีมนวดเลย
อืม
แต่ว่าพอใช้ปุ๊บมันกลายเป็นว่ามันเกินคาดที่ว่าถ้าครีมนวดยี่ห้ออื่นอ่ะมันแค่มันจะทำให้ผมลื่นแล้วมันจะเคลือบๆมันๆหน่อยแต่ตัวนี้คือมันเหมือนมันซึมลงไปเลยแล้วผมมันก็นิ่มขึ้น
อ่า จริงๆก็ไม่เชิงไม่เน้นแต่ว่าเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะทักในเรื่องคือเขาก็จะเครียดเรื่องผมร่วงเนาะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะแบบผมจะนุ่มไหมอะไรเอาให้ขึ้นก่อนเอาให้มันหยุดร่วงก่อนเลยอย่างเงี้ยก็เลยแบบแต่ว่าถ้าได้ใช้ครีมนวดด้วยมันก็อย่างที่คุณจ๋ารู้สึกแหละว่า มันก็ช่วยให้ผมนุ่มขึ้นช่วยให้ผมมีสุขภาพดีขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คุณจ๋าก็ด้วยความที่มีปัญหาเรื่องผมฟูเนาะเพราะว่าที่คุณจ๋ายืดผมก็อาจจะเพราะว่าผมเป็นคนอยากโศก
ใช่ค่ะ
นะฮะก็ตอนหลังแอดมินก็เลยแนะนำเซรั่มสปากับงาดำไปด้วย นะฮะอันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างเพราะนี่คุณจ๋าใช้งาดำมาได้สัก
ใช่
ไม่กี่อาทิตย์เองมั้ง
ใช่ ใช่ค่ะใช้ประมาณ3-4ครั้ง
เมื่อกี้ก็คุยกันว่าน่าจะใช้แบบวันเว้นวันไปเลยถ้าเราต้องการบำรุงตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูว่าสุขภาพดีขึ้นแค่ไหน
เดี๋ยวจะลอง ค่ะ
นะฮะแล้วก็ถ้ามาดูก็คือประมาณวันที่21ที่ผ่านมานี่แหละก็อัปเดตมาให้อีกครั้งนึงก็คือดูผมเต็มหมดแล้วนะ
ตอนแรกอ่ะคือเดือนหนึ่งเดือนก่อนหน้ามันก็ดีขึ้นเยอะมากแล้วความกว้างของการร่วงมันดีขึ้นมากเราก็ถามน้องแอดมินว่าเมื่อไหร่มันจะเต็ม
ครับ อ่า
น้องก็บอกว่าสัก2 เดือนค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยเว้นเลยทีนี้เราเว้นยาวเลย เรารอมัน
ไม่ รอเลย
ดูซิว่าเป็น2 เดือนอย่างที่น้องเขาบอกไหมก็อยากรู้อีกแล้ว
อ่าอ่าอ่า เออ
พอเสร็จแล้วเอ้าเดือนเดียวหลังจากน้องเขาบอกผมแบบเป็นลูกผมสั้นๆก็เต็มเลยก็
อ่าเออ
ดีใจ
เออแล้วปริมาณเส้นผมที่ร่วงจาก70
ค่ะ
100เส้นลงมาเหลือ50 40แล้วตอนนี้
20บางทีก็ 20
เป็นไงฮะ อ่า
วันละ20เส้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละเสถียรเสถียร
ใช่ แต่เอาจริงๆไอ้ความที่เราเป็นคนผมเยอะเนี่ยอย่าชะล่าใจเพราะว่าจ๋าเนี่ยเป็นคนผมเยอะแล้วก็คิดว่าวันหนึ่งฉันไม่น่ามีปัญหาเรื่องผมบาง
อืม อืม อืมอืม
ไอ้เราก็เลยปล่อย
อ่า
ค่ะพอเห็นอีกทีมันก็เลยร่วงไปขนาดนั้นแล้วเพราะเราคิดว่าเราผมเยอะผมฟู
มันเยอะ อ่า
คือผมเยอะจนขนาดที่ว่าถ้าไปร้านยืดผมเนี่ยเขาไม่คิดราคาคนปกติอะค่ะ
เขาคิดแพงกว่า
เขาคิดชาร์จแพงขึ้นเพราะว่ายืดนานมากอย่างนั้นนะคะใช่ค่ะ
<laughs> ผมเยอะ เออเออ
จนมันร่วงจนแบบโหจากคนผมเยอะ มันร่วงขนาดนี้ก็รู้สึกแย่
ตอนนั้นคุณจ๋าหาวิธีรักษายังไงมาบ้างนะครับ
ก็หาวิธีรักษาใช้พวกโทนิกปลูกผม
ของหลายๆยี่ห้อ
ของหลายๆยี่ห้อ
เออ
ลองดูค่ะแต่พอใช้ไปสักพัก บางยี่ห้อก็คือดีบางยี่ห้อก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
อืม เออ
แต่ยี่ห้อที่ดีก็คือมันก็จะอยู่ตัวแค่ว่า โอเคผมมันก็เริ่มขึ้นแต่มันไม่สามารถยาวต่อได้อะพอมันขึ้นมันก็ยังสั้นอยู่เหมือนเดิมแล้วพอสักพักมันก็จะ
เออ เออ ก็ร่วงหายไป
ร่วงหายไปแล้วมันก็จะขึ้นมาใหม่
อ่า
มันไม่สามารถแบบยาวต่อเหมือนเท่าๆกับเส้นอื่นมาได้อะค่ะ
อืมอืม
ก็เลยไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบโจทย์คือจริงๆอันนี้เป็นความรู้เนาะบางยี่ห้อที่มีแต่เซรั่มอย่างเดียว นะฮะมีแต่โทนิกปลูกผมอย่างเดียวไม่มีแชมพู
โทนิกอย่างเดียว ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวแชมพูที่มันทำให้เรามีปัญหาอยู่อะฮะ <laughs> ขึ้นมามันก็ร่วงต่อนะ เพราะฉะนั้นจริงๆอะของฮาวิล่าผมว่าค่อนข้าง
อ๋อค่ะ
ของเราค่อนข้างดีตรงนี้แหละว่าของเราหัวใจมันไปอยู่ที่แชมพู
อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะมันหมายถึงว่ามันไม่มีตัวทำร้ายไม่มีตัวทำร้ายปลูกแล้วมันไม่ไปทำร้ายให้มันหลุดร่วงอีกแล้วส่วนโทนิกมันก็เป็นตัวเสริมที่ทำให้ผมมันขึ้นได้เยอะยิ่งขึ้น
อ๋อเหมือนรักษาที่ต้นเหตุ
ใช่ใช่
ค่ะ
ตอนที่ผมร่วงเยอะๆอะฮะ
ค่ะ
มันมีผลกระทบอะไรกับเราไหมฮะ
น่าจะเป็นเรื่องธรรมดาที่ว่าเราจะไม่มั่นใจ
อืม
ค่ะก็คือถึงเราจะไม่ค่อยมีคนทักแต่เราก็รู้ตัวเราเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางทีเวลานั่งเวลาก้มก็กลัวว่าคนอื่นจะเห็น
ต้องระวัง
ค่ะแล้วก็ต้องมัดผมตลอดหรือติดกิ๊บตลอดซึ่งจ๋าเป็นคนชอบปล่อยผมมาก
เออ อ่า
ชอบปล่อยผมแบบเพราะว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าพอมัดผมแล้วเรารู้สึกมันไม่สบายตัวอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
แล้วมันจะรู้สึกแบบมันก็จะรู้สึกอึดอัดแล้วก็ ไม่มั่นใจ
สาเหตุที่คุณจ๋าแบบเออมาสิผมอย่างผมว่าเอาคุณจ๋าผมไปขอสัมภาษณ์ได้ไหมแล้วคุณจ๋าบอกเออมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรครับมันมีเหตุผลเลยที่เราว่าเออให้สัมภาษณ์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เราก็คิดจากตัวเราอย่างจ๋าเนี่ยที่ได้มาเลือกใช้ตัวฮาวิล่าก็เพราะว่า
อืม
เราดูรีวิว
อืม
เลยเวลาเราไปเปิดหาในเว็บในเน็ตเราก็เห็นแต่การขายของ
อืม อืม
เราก็ไม่รู้ว่าความจริงแล้วใช้ออกมาแล้วมันเป็นยังไง
อ่า
เรายังเป็นเราคนนึงยังดูรีวิวเป็นสิบสิบ
อ่า
เป็นสิบสิบเป็นเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นก็ อยากให้คนอื่นที่เขาหารีวิวเหมือนกันอย่างเงี้ยก็เราก็เป็นอีกเสียงหนึ่งที่ไปช่วยยืนยันว่าเออใช้แล้วมันดีมันโอเคมันเป็นแบบนี้เขาจะได้
อืม
พิจารณาในการแบบเออลองดูเถอะว่ามันดีไหมอย่างนั้นนะคะ
อืม อืมครับ
อย่างน้อยก็ต้องลองอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเราต้องลองเนาะ
ใช่ค่ะ
ของคุณจ๋าก็คือเจอฮาวิล่าจาก YouTube
จาก YouTube ใช่ค่ะ
เออคือตั้งใจค้นหาใน YouTube เลยเนาะวิธี
search เลยค่ะว่าวิธีรักษาผมร่วง
เออ
อย่างนี้เลยค่ะ
เออเออ
แล้วก็ขึ้นมา list มาเราไล่ดูรีวิวทุกคนเลยค่ะ
เออ
คือบางทีอ่ะบางอันที่เขารีวิวหรือการอ่านเนี่ยบางทีก็จะมีทั้งดีไม่ดีเออดีดีดีอันนี้อุ้ยไม่โอเคนะอย่างเงี้ยแต่ของฮาวิล่าจ๋ายังไม่เคยเห็นว่าใครบ่นว่ามันไม่ดีอ่ะ
อืม เออเออ
เพราะฉะนั้นเราดูเยอะมากแล้วมันไม่มีใครว่าไม่ดีเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเฮ้ย
เออ
ก็ต้องลองสิอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องลอง <laughs> คุณจ๋าดูจาก YouTube แล้วก็มีเข้าแฟนเพจฮาวิล่าไหมฮะ
เข้าค่ะพอดูจาก
เข้าไปดู
YouTube ปุ๊บก็ไปดูแฟนเพจว่าเอ้ยทีนี้ไปเริ่มดูราคาแล้วจะใช้แล้วไงคะ
เออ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 
ก็เข้าไปดูแฟนเพจว่าแต่ละอันมันคืออะไรใช้ยังไง
เออเออ
แล้วต้องใช้ยังไงก็ถามน้องแอดมินไป
แล้ว เออเออดูราคาแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
เอาตอนแรกถ้าเราคิดว่าเราไปเทียบกับแชมพูทั่วๆไปในท้องตลาดแน่นอนรู้สึกเลย
อืม ว่าแพงอืม
ว่ามันแพงอยู่แล้ว แต่พอ เรา มาลองใช้แล้วดูกับประสิทธิภาพที่มันได้อะเชื่อว่าทุกคนจะรู้สึกว่ามันไม่แพง
อืม อ่าครับ
ค่ะเพราะว่าการรักษาผมร่วงในหลายๆอย่างเนี่ยจริงๆเป็นหมื่น
อ่าใช่
มากกว่านี้อยู่แล้วค่ะก็เราต้องดูที่ผลที่ประสิทธิภาพด้วยมันออกมา
ใช่ฮะ จริงๆ เออ ครับเพราะว่าจริงๆอะต้องบอกว่าลูกค้าบางคนที่หาวิธีรักษาผมร่วงมานานๆเนี่ยอันเนี้ยจะรู้
ค่ะ ค่ะ
ว่าเฮ้ยลองเถอะราคามันไม่ได้เกินที่จะทดลองนะฮะคอร์สหนึ่งแบบบางทีเราไปรักษาคอร์สในสถาบันที่เขา ดูแลเรื่องแก้ปัญหาผมร่วงจริงจังเนี่ยคอร์สหนึ่งก็ ขึ้นหลักหมื่นนะ20,000 50,000อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีเรื่องของการใช้ฮาวิล่าครับแต่ละตัวเพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์มาหลายอย่าง มันก็จะเจอปัญหาเรื่องว่าเรื่องบางตัวอาจจะมีกลิ่นเหม็นบ้างนะฮะบางตัวอาจจะใช้โทนิกแล้วก็เหนียวบ้างหัวเหนียวอะไรอย่างเงี้ย ของฮาวิล่าเป็นไงบ้างฮะ คุณจ๋าใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ไม่เจอปัญหาแบบนั้นนะคะเพราะว่าไม่ได้เจอว่ามันรู้สึกโทนิกก็ไม่ใช่เหนียวเพราะว่าจ๋าจะแหวกผมและฉีดลงบนหนังศีรษะ
เนาะ เออ เออ
เพราะฉะนั้นมันก็จะซึมลงไปเลยแล้วพอมันแห้งปุ๊บก็จะไม่ได้มีปัญหาว่ามันเหนียวอะไร
อืมอืม เออเออ
ส่วนเรื่องกลิ่นก็สำหรับตัวจ๋าก็โอเคก็หอมดี
อืม ครับ
ลืมบอกไปจริงๆแล้วจ๋าก่อนหน้านั้นอ่ะ เราเป็นคนแพ้ง่ายแล้วหนังหัวจริงๆหนังศีรษะลอกมันแห้งค่ะ
อืม เป็นลอกเป็นแผ่น
ลอกเป็นแผ่นๆแล้วก็เป็นขุยก็เป็นค่ะ
ๆเออ
แล้วก็ผมร่วงด้วยแล้วก็คิดว่าหนังศีรษะอักเสบด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ค่ะพอใช้อาทิตย์หนึ่งอะหายคัน
หายเออ มีหนังศีรษะลอกแล้วก็คันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เออเออ แล้วก็หายคันหายหนังศีรษะก็หายเนาะ
หายหาย
เออเออซึ่งจริงๆตรงเนี้ยจริงๆมันเป็นจุด
ค่ะ
ที่ฮาวิล่าทำได้แต่ผมไม่ค่อยได้ เน้นเพราะเราก็ไม่อยากให้แบบว่าแชมพูขวดเดียวรักษาทุกโรคได้เลยเหรออะไรเงี้ยก็เลยแบบพยายามเน้นไปที่ปัญหาใหญ่ๆเพราะอย่างหนังศีรษะลอกหรือคันหัวเงี้ยมันยังพอทนเนาะแต่ไอผมร่วงแบบบางอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันปัญหาใหญ่ ก็เลยเราเน้นไปที่จุดใหญ่ๆก่อน อืม
แต่พอใช้อาทิตย์แรกนี่คือหนังศีรษะลอกกับคันมันหายไปแบบชัดมากนะคะ
อืม
จริงๆแล้วมันค่อนข้างชัดชัดเลย
ซึ่งตอนนั้นคุณจ๋าก็ไม่รู้นะ
ตอนแรก
รู้ไหมว่า มันรักษาไอ้ รู้เหรอรู้เหรอ
รู้ค่ะเพราะว่าอ่านในเพจฮาวิล่าค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อรู้อยู่แล้วว่ารักษาตัว
รู้แต่ ไม่ได้เอะใจว่ามันจะใช้ดีไม่ดีแต่คือปกติเรานั่งนั่งอยู่เราก็จะคันหัว
อ่าอ่า
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอใช้นี่ปุ๊บมันก็ไม่
ไม่คัน
คันเราก็พวกรังแคที่มันร่วงเต็มห้องอะไรเงี้ยมัน
อ่าก็หายไปโอ้ดีนะจริงๆก็คุ้มแล้วเนาะ
ก็หายไปใช่ ดี คุ้มก็คุ้ม
จริงๆบางคน
แต่ตอนแรกอาจจะคิดหนักนิดนึงอย่างนั้นนะคะ
เออเออ
ต้องก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไป <laughs> พูดถึงมันก็คุ้มเพราะว่ามันใช้ได้นานนานมากเลยค่ะ
เออคนหนึ่งแชมพูใช้ได้นานไหมฮะจะใช้ได้ประมาณเท่าไหร่ของคุณจ๋าเอง
ขวดหนึ่ง 2-3 เดือนนะคะผมยาวอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะเราสระทุกวันเนี่ยวันละ2
2-3 เดือน เออ
รอบนะคะ
เออ
ที่น้องเขาแนะนำค่ะใช้ได้ไม่ต่ำกว่า2 เดือน
เออสระวันละสองรอบหมายถึงว่าสระ
เช้า
เช้า
ตอนเช้านะคะสระครั้งแรกแล้วก็ล้างออกให้เหมือนแบบว่า ล้างหนังศีรษะที่มันออกไปแล้วก็สระอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หมักไว้
ล้าง อ่า 5 นาทีแล้วก็
ค่ะ แล้วก็ค่อยล้างออก
ก็คือวันหนึ่งวันหนึ่งอะสระสองรอบ
ใช่ค่ะ
เออก็ยังได้2-3 เดือนเนาะ
2 เดือนใช่ค่ะตอนแรกก็คิดว่าสระทุกวันมันจะแห้งหรือเปล่าแต่มันก็ไม่แห้ง
เออ อ่า อ่าเออ
แถมลดหนังศีรษะลอกลงไปอีก
อ่า
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่ามีใครได้มีโอกาสได้ดูคลิปนี้นะฮะแล้วเกิดถ้าเกิดมีปัญหา ผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยคุณจ๋ามีแบบอยากฝากอะไรไปถึง คนที่มีโอกาสได้ดูไหมฮะ
หมายถึงว่าถ้าเกี่ยวกับการตัวผลิตภัณฑ์ Havila ตรงนี้นะคะถ้าให้ความคิดเห็นเนี่ยก็คือผมร่วงจริงๆแล้ว คือจ๋าเองอะตอนเลือกใช้อะ ด้วยความที่แบบเราโตมากับที่แบบว่าอุ๊ย ไอเนี้ยใช้ไม่ได้ผลหรอกผมร่วงไม่ได้ขึ้นง่ายๆหรอกอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้เพราะว่าเราอยากลองตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะได้ผล
อืม อืม
ดีขนาดนี้แล้วก็ อยากให้ว่าถ้ามันไม่ลำบากจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ามีปัญหาอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็อย่างน้อยเนี่ยลองเถอะ
อืม
<laughs> ต้องลองจริงๆค่ะเพราะว่าบางทีมันคุ้มบางทีเราจับดูเราไม่รู้เลยว่ามันมีตอผม มันอาจจะไม่ขึ้นหรือเปล่าแต่ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ว่า
อืม
มันอาจจะขึ้นก็ได้แล้วทำไมเราถึง
อืม
จะไม่ลองมันอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ลอง นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกอย่างก็ต้องลองแหละแม้แต่เราดูคลิปสัมภาษณ์ดูคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าไม่ลองนะ
ใช่
<laughs> มันก็ไม่มีทางรู้ว่า มันจะขึ้นจริงไหมนะฮะ
ค่ะ
ก็อยากฝากไว้ตรงนี้เหมือนกันนั่นแหละครับว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้ดูหลายๆคลิปแล้วอะไรเงี้ยก็ตัดสินใจลองใช้ดูนะฮะแล้ววันหนึ่งผมอาจจะได้ไปสัมภาษณ์ คนเนี้ยสัมภาษณ์ลูกค้า ที่กำลังตัดสินใจอยู่ตอนนี้ครับ
ที่กำลังดูอยู่ ค่ะ
มีของฝากของขอบคุณแล้วกันครับที่คุณจ๋าอุตส่าห์มาให้ Havila สัมภาษณ์ในวันนี้ อันนี้เป็นชุดขอบคุณที่แบ่งปันนะครับ แล้วก็จะมีจริงๆวันนี้มีพวกขวดนู่นนี่นั่นมาให้อีกเต็มไปหมดเล้ย
โอ ขอบคุณค่ะ
นะฮะเพื่อให้คุณจ๋าไปแจกเพื่อนๆแจก ญาติๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะให้ได้ลองใช้ดู
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณจ๋ามากๆเลยครับที่ให้โอกาสผมมาสัมภาษณ์
ค่ะ
ออก YouTube วันนี้นะฮะก็เดี๋ยวก็ลาท่านผู้ชมไปด้วยกันเลยนะฮะก็ขอบคุณคุณจ๋ามากๆเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ